ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ของแม่ค้าทองอีกนะคะ ซึ่งเป็นกระแสโด่งดังมาหลายวันแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทีวี ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็น รายการดังๆนะคะ กำลังติดตามกระแสแม่ค้าทองรายนี้นะคะซึ่งเป็นกระแสโด่งดังติดอันดับนะคะฮิตติดอันดับ มา หลายวันแล้วนะคะเป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้วนะคะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เกิดเหตุการณ์จากที่แม่ค้าทองนะคะได้การ ทำคลิปนะคะขายทองทางออนไลน์นะคะแล้วก็มีผู้บริโภคนะคะซึ่งเข้าไปซื้อทองนะคะหลังจากซื้อทองกันแล้วก็นำทองไปขายผลปรากฏว่า ทองที่ซื้อจากแม่ค้าทางออนไลน์นะคะที่ ขายทองสดทางออนไลน์ใช่ไหมคะ ปรากฏว่าไปขายแล้วร้านทองไม่รับซื้อนะคะ ถึงแม้จะมีบางร้านทองนะคะที่รับซื้อแต่ว่า ราคามันตกนะคะมันได้ไม่เต็มเพราะว่าสินค้าที่ทำการโฆษณาชวนเชื่อนะคะมันเป็น สินค้าเป็นทองจริงๆนะคะไม่ใช่ทองปลอมทองจริงแต่เป็นทองไม่เต็ม 100% เท่านั้นเองนะคะต้องขอ เกริ่นกันนิดนะคะทองเต็มนั่นก็คือทองที่มี ปริมาณทองตั้งแต่ 95-96% ขึ้นไปนะคะ เนาะ แต่ทองที่ ผู้บริโภคซื้อไปจากรายการขายทองออนไลน์นะคะ มันเป็นทองเนื้อไม่เต็มคุณนกคิดว่าคงจะเป็นทอง18กะรัตนะคะ 18K นั่นก็หมายถึงว่าเป็นทองเนื้อทองเพียง 70-75% นะคะ ซึ่ง ทอง 18กะรัตนี่นะคะ ทอง 18K เนี่ยไม่ใช่ทองปลอมนะ เป็นทองจริงนะคะแต่ว่าซื้อสามารถซื้อได้นะคะเล่นได้แต่เล่นในเอามาเป็นเครื่องประดับนะคะอย่างพวกเป็น เลสข้อมือเป็นสร้อยคอเป็นแหวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแหวนก็เป็นแหวนที่ฝังมุกฝังเพชรฝังพลอยอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ทอง 18K 18 กะรัตใช่ไหมคะอย่างเลสข้อมือบางทีมันก็จะมีลักษณะ เพชรพลอยเข้าไปประดับอย่างเงี้ยมันต้องใช้ทอง 18K ใช่ไหมคะ18 กะรัตเพราะว่า ตัวทองมันถูกผสมเข้าไปเยอะใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ทองมันแข็งแรงมันสามารถที่จะหุ้มเพชรหุ้มพลอยได้ถ้าเราจะมาใช้ทอง 24K 24 กะรัต มาหุ้มเพชรหุ้มพลอยนะมันเป็นไปไม่ได้นะคะอันนี้ทุกท่านคุณนกคิดว่าคงเข้าใจนะคะตอนนี้ที่แม่ค้า ทำการโฆษณาชวนเชื่อขายทางออนไลน์นะคะ น่าจะเป็นมีทั้งทองเต็มแล้วก็ทองไม่เต็มนะคะแล้วก็พอดีรายการวันนั้นนะคะที่ขายในวันนั้น ที่ขายทางออนไลน์ในวันนั้นนะคะ ก็คงจะเป็นทองที่ 18K นะคะเมื่อนำไปขายแล้วมันได้ราคาไม่เต็มนะอันนี้คุณนกเข้าใจนะคะว่าทอง 18K 24K เนี่ยมันมีความแตกต่างเนาะ ถ้าทอง 24K เนี่ยมันสามารถขายได้เต็มราคาใช่ไหมคะแต่ทอง 18K เนี่ยมันขายไม่ได้ ก็ หลายๆท่านก่อนที่จะซื้อทองต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ 18K นี่มันเหมาะสำหรับที่ซื้อมาประดับร่างกายมาประดับตัวให้ดูหรูหราให้ดูดีบุคลิกดูดีดูเพื่อความสวยงามนะคะแต่ทอง 24K เนี่ยซื้อไปเพื่อเอาไปเก็งกำไรเอาไปขายต่อซื้อไปกักตุนเพื่อเก็งกำไรอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเนาะและในวันนี้มันก็เป็นกระแสโด่งดังอีกนั่นแหละค่ะ เพราะว่า ตำรวจนะคะ ได้บุกเข้ารวบตัวแม่ค้าทองนะคะ ถึงบ้านพักหรูเลยนะคะจะเรียกว่าบ้านพักไม่ได้ต้องเรียกว่าคฤหาสน์หรูของแม่ค้าทองคนนี้นะคะบุกรวบตัว พร้อม สามีของเขานะคะ ตำรวจพร้อมนักข่าวนะคะได้บุกไปในเช้าวันนี้นะคะ และหน่วยงานของปคบนะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันบุกเข้าไปนะคะไปรวบตัวสองสามีภรรยาแต่ว่าครั้งแรกที่เข้าไปนะคะไม่เจอนะคะแล้วก็นักข่าวแล้วก็ตำรวจคิดว่า บุคคลทั้งสองท่านนี้จะไม่อยู่นะคะเพราะว่ามีทนายความออกมาต้อนรับนะคะทนายความก็บอกว่า จะทำตามกฎหมายไม่หนีไม่หนีนะคะ หลังจากนั้นตำรวจก็ได้ทำการบุกค้นนะคะยึดทอง รูปพรรณนะคะ ยึดสินค้าที่เป็นของแจกของแถมใช่ไหมคะ ยึดตู้เซฟยึดปืนแล้วก็ ยึดเอกสารนะคะเอกสารนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ตำรวจจะต้องยึดนะคะมันเป็นหลักฐานนะคะเพื่อมันจะได้ เชื่อมโยง ให้ เป็นการเชื่อมโยงเกี่ยวกับการซื้อขายทองใช่ไหมคะมัน ตามที่ ร้านทองนะคะเขาก็ต้องมีอยู่และเอกสารตำรวจก็บุกยึดเนาะบุกยึดนะคะตั้งแต่ทองรูปพรรณนะคะเพื่อเอาไปตรวจสอบยึดเป็นของกลางแล้วก็ สินค้าของแถมนะคะ แล้วก็ยึดตู้เซฟยึดปืนและยึดเอกสารนะคะ แล้วก็ บุกรวบตัวของสองสามีภรรยานะคะคาบ้านพักหรูนะคะ ก็ นำตัวขึ้นรถนะคะแล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สถานี ตำรวจนะคะตามที่คุณนุชติดตามข่าวเนาะ ตอนที่นั่งอยู่ในรถเนี่ย แม่ค้ากับสามีก็โอเคนะยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะพอหลังจาก ลงจากรถใช่ไหมคะกำลังจะไปที่ห้องสอบสวนแม่ค้านี่ทรุดเลยนะคะเดินไม่ไหวเลยค่ะเหมือนท่าทางจะเป็นลมคือตัวอ่อนเลยนะคะสามีต้องช่วยพยุงอยู่ด้านหลังนะคุณนกเห็นแล้วคุณนกก็ รู้สึกเข้าใจสงสารนะเพราะว่า มันเจอสถานการณ์บีบคั้นเนาะเจอสถานการณ์มาเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะคะแม่ค้าทองเนาะโดนหลายมุมหลายแง่หลายมุมมันโดนหลายหลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสคบนะคะปปง สรรพากร ตำรวจนะคะมันกดดันทุกทิศทางเลยนะคะจนณวันนี้ก็ถูกรวบตัวนะคะต้องไปสอบสวนยังสถานีตำรวจนี่โอ้โหแม่ค้าทองนี่ทรุดเลยนะ เดินนี่ตัวงอเนี่ยสามีต้องประคองอยู่ด้านหลังนะคะ เห็นแล้วก็น่าเห็นใจแล้วก็มาโดนกดดันจาก ทีวีช่องทีวีดังๆ ตีข่าวประโคมข่าวไหนจะรายการดังๆ ออกมาโอ้โห ไหนจะถูกกดดันทาง นักข่าว ที่ทำข่าวแล้ว ก็ป้อนข้อมูลป้อน คำถามที่มันเป็นสิ่งที่มันกดดันนะคะเกินที่ ผู้หญิงคนหนึ่งที่จะรับได้คุณนกเห็นแล้วคุณนกก็รู้สึกเห็นใจนะเห็นใจทั้งแม่ค้า ทองเห็นใจทั้งผู้บริโภคที่ซื้อทองไปนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ สามีก็พยุงตัวไป ถึงห้องสอบสวนนะคะนกก็ได้ ดูด้วยนะคะ ในห้องสอบสวนนะคะ เท่าที่ดูนี่แม่ค้าทองนี่ หลั่งน้ำตาเลยนะคะส่วนสามีนี่ก็ หน้านี่ก็เปลี่ยนสีเลยนะคะเพราะว่าโอ้โห มันโดนเนาะหลายข้อหา รู้สึกจะโดนหลายข้อหานะคะแม่ค้าทองนี่ ตามที่เราติดตามคลิปก่อนที่จะเป็นข่าวใช่ไหมแม่ค้าทองคนนี้ก็จะมาดมั่นนะปั้นหน้ามาดมั่นมากมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากนะคะแต่พออยู่ในห้องสอบสวนนี่ หลั่งน้ำตาเลยนะคะมันก็คงจะสุดทนเนาะอันนี้คุณนกเข้าใจนะเห็นใจ ก็โดนไปหลายกระทงเนาะ รู้สึกจะโดนไปทั้งหมด4ข้อหานะคะและตำรวจนะนายตำรวจที่สอบสวนนะคะ ก็คือพันตำรวจตรีวิทยานะคะเป็นผู้บังคับการนะคะผู้บังคับการกรรมการ กระทำความผิดนะเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคอะผู้ที่ตกเป็นเหยื่อที่ซื้อทองนั่นแหละค่ะ เนาะท่านก็สอบสวนด้วยตัวเองเนาะ หลังจากสอบสวนเสร็จนะคะก็ออกมา แจ้งข่าวสารมาให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะ ก็แจ้งข้อหาไปนะคะ ข้อหาที่แม่ค้าทองกับ สามีนะคะที่โดนไปก็คือ ข้อหาฉ้อโกงผู้บริโภคนะคะ ข้อหาผิดกฎหมายทางด้านคอมพิวเตอร์ แล้วก็ข้อหาโฆษณาชวนเชื่อ ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคนะคะ อันนี้ก็ขอพูดก่อนเนาะ ข้อหาฉ้อโกง ประชาชนก็ มันเหมือนกับว่า คุณไป หลอกขายอะไรหลอกขาย ทอง จริงๆแล้วมันจะว่า คุณโอจะใช้พูดยังไงอ่ะ ตามนี้กันแล้วกันเนาะหัวข้อนี้นะคะ เกี่ยวกับ ฉ้อโกงประชาชน ผิดกฎหมาย คอมพิวเตอร์โฆษณาชวนเชื่อ ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคที่โดนไปนะคะ ก็โดนไปหลายข้อหานะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะไม่ได้ประกันตัวนะคะตำรวจไม่ให้ประกันตัวนะคะ ก็คงจะต้อง โดนฝากขังนะคะ ต้องขัง ก็เท่ากับคืนนี้ก็ต้องนอนคุกกันแล้วล่ะค่ะ สองสามีภรรยาเนาะเพราะว่าตำรวจไม่ให้ยื่นประกันตัวไม่ให้ประกันตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะคะ หลายๆท่านที่ติดตามอยู่เนาะ คุณนกก็เล่นข่าวเรื่องกับทอง เล่นข่าวเรื่องแม่ค้าทองนี่ก็ มาหลายคลิปหลายวันเลยนะคะ มันไม่ติดตามไม่ได้นะ ถ้าคุณนกไม่ติดตามนี่ถือว่า ตกข่าวตกกระแสข่าวเนี่ยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เมืองไทยของเราเนี่ยไม่ว่าใครๆไม่ว่าจะหน่วยงานไหน ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า หน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานราชการ คนจนคนรวยบุคคลธรรมดา ติดตามกระแสข่าวของแม่ค้าทองนี่อย่างแน่นอนนะคะ ฉะนั้นคุณนกก็ต้องติดตามนะ ถ้าไม่ติดตามเนี่ยถือว่าตกข่าวนะ ไม่ทันข่าวอย่างแน่นอนนะคะ ก็ตาม เราทุกท่านเนาะติดตามกันมาเนาะตั้งแต่ต้นเลยนะคะ คุณนกก็ติดตามมา เหมือนกันนะคะ ติดตามมาแล้วก็เล่นข่าวนี้มาตลอด ก็ ต้องยอมรับว่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะ เห็นใจทั้งแม่ค้าทองนะคะ เห็นใจทั้งผู้บริโภคที่ซื้อทองไปนะ ที่ได้ราคา ซื้อราคา ไม่ได้เป็นทองเต็มนะคะ แล้ว ก็ต้องเข้าใจนะคะ บางท่านนี่ ซื้อเพราะความ ไว้วางใจ ซื้อเพราะความเชื่อใจ ซื้อเพราะว่าแม่ค้าทองเป็นบุคคลกว้างขวาง เป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมใช่ไหมคะ เป็นคนที่มีคนรู้จักนับหน้าถือตาว่างั้นเถอะ เป็นบุคคลในสังคมที่ หลายๆบุคคลที่ให้การเคารพนับถือนะคะ แล้วก็ ผู้บริโภคอะพอมาเจอคลิป โฆษณาขายทองผ่านออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็มั่นใจใช่ไหมคะ มั่นใจเชื่อใจนะคะ ก็ซื้อไป บางท่านเนี่ยซื้อไปเพื่อไปเป็นเครื่องประดับนะคะ อันนี้จะไม่มีปัญหานะคะ แต่บางท่านซื้อไปอ่ะ ซื้อไปเพื่อไปเก็งกำไรขายต่อใช่ไหมบางท่านซื้อไปสะสม เพื่อที่จะเอาไว้เก็งกำไรนะคะ ขายต่อนะคะ แต่บางท่านนี่ซื้อไปแล้วไม่ได้รอนะคะ ไม่ได้ซื้อไปกักตุน แต่ซื้อไปเพื่อไปขายต่อนะคะ เพื่อจะเอากำไรนะคะ เพราะว่าตามคลิปที่คุณนก ติดตามนะคะ ก็เขาก็จะมีการโฆษณาว่า ราคาเต็ม 3,000 กว่า ลดเหลือ 1,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็บอกว่าเป็นทองเป็นทองโอเคมันเป็นทอง แต่แม่ค้าเขาไม่ได้ระบุนี่ค่ะว่าเป็นทอง 24K หรือว่าเป็นทอง 18K อันนี้มันก็ เป็นสิ่งที่ผิดพลาดเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วมันต้องแจ้งใช่ไหมคะ จะพูดแต่คำว่าทองทองก็ไม่ได้เพราะว่า คนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่เช็คใช่ไหมคะได้ยินคำว่าทองนี่ใครๆก็อยากจะได้ใช่ไหมคะ อย่างคุณนกนี่ก็ยังอยากได้เลย แต่คุณนกไม่มีสิทธิ์เล่นเพราะคุณนกไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนะคะ คุณนกก็เลยรอดไปนะคะ ตอนนี้คุณนกก็เล่นแต่ทองต่างประเทศนะคะ ทอง 18K ทอง 18 กะรัตนะคะ คุณนกเล่นนะคะ เพราะว่าที่ แถบยูโรป้าเนี่ยก็ชอบเล่นทองแข็งกันนะคะ ทองแข็งทองผสมนั่นก็คือทอง 18K ทอง 18 กะรัตเพราะว่าส่วนมากเขาจะเล่นทอง 18 กะรัต 18K เพราะว่าเขาเล่นทองแข็งแล้วไป เล่นเป็นทองเป็นพวกเครื่องประดับมากกว่า เขาไม่ได้ซื้อมาขายไป <laughs> เหมือนเราใช่ไหมคะเขาซื้อมาเป็นเครื่องประดับประดับเพื่อความสวยงาม ประดับเพื่อมัน ดูให้มีสง่าราศีเท่านั้นเองก็ถึงเล่นทอง 18K นะคะ แต่ว่าบ้านเราเนาะเมืองเราคนไทยอ่ะ ก็จะ ชอบเล่นเป็นทอง 24K ทองแท้ใช่ไหมคะเพื่อ ซื้อมาขายไป ซื้อมากักตุนเวลาเดือดร้อนเรื่องเงินใช่ไหม ช่วงนี้มันเศรษฐกิจมันตกสะเก็ดใช่ไหมคะ ก็พอมีเงินก็ซื้อทองมากักตุนอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คิดถึงว่าไอ้ทองที่ตัวเองซื้อมานะจะเป็นทอง 24K 24 กะรัตหรือเป็นทอง 18K 12 ทอง 18 กะรัตอันนี้ไม่รู้ได้ยินคำว่าทองทองแล้วลดราคาก็ซื้อซื้อกัน แล้วก็มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะก็เลยเป็นกระแสโด่งดังนะครับ ตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าแม่ค้านี่โดนอ่วมเลยนะคะโดนไปหลายข้อหานะคะเนาะ ก็ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็อันนี้ก็มาสรุปกันเลยนะคะว่าตอนนี้แม่ค้าทองนะคะ แม่ค้าทองก็มีอยู่รายเดียวตอนนี้ที่โด่งดังนะคะก็ถูก บุกนะคะโดยตำรวจนะคะบุกเข้าจับตัวนะคะรวบตัวนะทั้งสองสามีภรรยาเลยนะคะ คา บ้านพักหรูหรือคฤหาสน์หรูนะคะโดยตำรวจนะคะ แล้วก็ปคบนะคะ แล้วก็นักข่าวนะเข้าไปนะคะ นักข่าวก็เข้าไปหลายสำนักเลยนะคะ เข้าไปทำข่าวกันนะคะตำรวจก็นำหมายค้นนะคะ แล้วก็หมายจับเข้าไปในทีเดียวกันเนี่ยโอ้ตำรวจนี่ทำงานนี่รัดกุมเลยนะคะ คือจะมีแต่หมายค้นอย่างเดียวก็ไม่ได้ ถ้ามีหมายค้นไปก็จะไปจับเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องมีหมายค้นแล้วก็หมายจับพร้อมกันนะคะ ก็อย่างที่คุณนกเล่ามาตั้งแต่ต้นนะคะ มีทนายความออกมา ต้อนรับนะคะ เพราะว่าเขาก็เตรียมการอยู่แล้ว ข่าวดังถึงขนาดนี้นะคะ ก็ต้องมีทนายความเพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์ของเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่แม่ค้าเขาก็ต้องทำนะคะ อันนี้เราไม่เข้าใครออกใครเนาะ ตอนนี้ก็เป็น ที่รู้กันแล้วนะคะว่าแม่ค้าทองนะคะ ถูกรวบตัวถูกสอบสวนแล้วนะคะ ถูกสอบสวนโดย พลตำรวจตรีวิทยานะคะ ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาการ ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ คุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็ได้สอบสวนด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ผลของการสอบสวนก็สรุปออกมาแล้วนะคะ แจ้งข้อหานะคะ ฉ้อโกงประชาชนผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์แล้วก็โฆษณาชวนเชื่อ โฆษณาชวนเชื่อไม่เป็นธรรม กับผู้บริโภคนั่นก็คือโฆษณาชวนเชื่อเกินความเป็นจริงนะคะ ก็โดนไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ ก็คงจะ นอนคุกนะคะ คืนนี้นะคะ ก็เมื่อไม่ได้รับการประกันตัวก็ต้อง ถูก ต้องฝากขังตัวนะคะ เนาะ วันนี้เราก็มาพูดเรื่องแม่ค้าทองกัน สรุปออกมาแล้วก็โดนไปหลายข้อหาหลายกระทงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ ไม่สละสลวย ใช้คำพูดที่ ไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยต่อพลัง FC ของคุณนกที่เข้ามาติดตามคุณนกด้วยนะคะ สำหรับทุกๆท่านนะคะ ทั้ง ใหม่ทั้งเก่านะ พลัง FC ของคุณนกที่เข้ามานะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ และอย่าลืม ฟังดูโฆษณาให้กับคุณนกด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่อง ของ Kanlayapha Madam นะคะ มีโฆษณาเข้าแล้วนะคะ โฆษณานี่ถือว่า เป็นเรื่องที่ เป็นหัวใจสำคัญของช่อง YouTube หลายๆช่อง เอาทุกๆช่องเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะช่อง YouTube ช่องเล็กช่องใหญ่นี่ หัวใจสำคัญนี่ก็คือโฆษณานะคะ ก็ ช่วยดูโฆษณาให้กับคุณนกด้วยนะคะ เพราะว่าโฆษณานี่คุณนกจะอยู่ได้หรือไม่ได้นะคะ จะทำช่อง YouTube ต่อไปได้นานขนาดไหน ขึ้นอยู่กับโฆษณานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยดูโฆษณาให้กับคุณนกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ